ครูเป็นคนที่ไปเรียนในคลาสที่แพงมากๆครูเชื่อทุกอย่างกลับมาครูก็ทำเพราะครูอยากรอดอยากรวยเว้ยอยากสำเร็จเว้ยอยากหมดหนี้เว้ยทำทุกอย่างที่เขาบอกเขาบอกให้ไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิเขาบอกทำอะไรทำหมดเลยค่ะแม้จะฝืนก็ถามฟังดีๆนะเพราะแรกๆค่ะจะพลิ้วเป็นไปไม่ได้ให้หัวเราะ <laughs> อย่างนี้ค่ะ <laughs> หัวเราะทำไมวะ งง หัวเราะทำไมวะแบบนี้เลยนะคะ ทำไมต้องให้หัวเราะก็ก็ต้องหัวเราะอะทำไมอะก็หัวเราะแต่มันก็อยู่เงี้ย <laughs> แบบนี้ค่ะมันหน้าไม่ไปตามอะค่ะเพราะมันขัดแย้งฟังนะมันคือเรื่องเดียวกันทั้งหมดนะคะสมองอะค่ะ มันขัดแย้ง ให้กูทำอะไรไร้สาระจังเลยวะ ให้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมให้แบบไปเขียนชาร์ตเขียนอะไรดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยสมองต่อต้านค่ะ มันต่อต้านแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะแต่ก็ทำคุณเชื่อไหมกลับมาก็ทำอยู่ในห้องน้ำเขาบอกให้เต้น ทุกอย่างมีเหตุผลหมดนะคะ เอ็น แอล พี มีเหตุผลค่ะนักวิทยาศาสตร์ทดสอบและทดลองมาแล้วนะคะวิจัยมันแล้วค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรมหัศจรรย์เลยนะคะเขาบอกว่าการเต้นหรือการหัวเราะการหัวเราะของเราแม้ว่าเราจะไม่จริงก็ตามแต่เราหัวเราะไปหัวเราะมามันจะหลั่งสารเพราะมันหลอกตัวเองมันจะหลั่งสารตัวนึงออกมาแล้วเราจะนึกขำตัวเองเพราะเราขำตัวเองเราดันหัวเราะจริงฟังนะคะแต่แล้วก็ <laughs> พอเราเห็นคนอื่นหัวเราะเราก็เลยหัวเราะจริงเพราะเราไปหัวเราะเขาคุณเข้าใจเนาะเหมือนกันเรามาหัวเราะในกระจก พอเราเห็นหน้าตัวเองเราก็เลยหัวเราะจริงไงว่ามันอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หัวเราะจริงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาสารตัวนี้ค่ะเอนโดฟินใช่ไหมเออหรืออะไรประมาณนั้นแหละมันจะถูกหลั่งออกมาอัตโนมัติแล้วสารพวกนี้ค่ะมันคือสารความสุขสารพวกนี้สามารถทำให้เราใช้เป็นพลังงานดูดอะไรก็ได้ฟังนะตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อแต่ก็ทำ ไม่ได้ดื้อฟังนะคะเชื่อหมดเลยค่ะให้เต้นก็เปิดเพลงเต้นอืมปานามาอะไรพวกนี้นะก็เคยเล่าไปแล้วนะคะเปิดเพลงปานามาตลอดเพราะเป็นคนเต้นไม่เป็น เต้นปานามาอย่างเดียวเลยค่ะปานามาเต้นตามเขานะคะปานามาจนจำเพลงได้อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บมีสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำไม่ได้เลยและไม่เคยทำเลย เขาให้กราบสามี ครูคุณเชื่อไหมตอนที่ครูมาไลฟ์เรื่องการกราบสามีครูโดนแอนตี้หนักมากคือมีคนไม่เชื่อมีคนแบบบ้าไปแล้วนู่นนี่นั่นฟังครูนะคะครูเป็นเหมือนใครหลายๆคนเลยปีหนึ่งครูไม่ทำ ปีหนึ่งเลยนะที่ไปเรียนน่ะ เรียนเดือนบางทีก็เดือนเดือนแล้วก็เว้นไปสามเดือนไปเรียนอย่างเงี้ยนะคะจริงๆเขามีคอร์สทุกเดือนนะคะแต่เดือนมันแพงไงหลายหมื่นเนาะเราก็กู้ไปเรียนไงเราก็ต้องแบบ save เนาะเออสามสี่เดือนไปที